แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ ราชาเซียนผู้พิทักษ์แห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 45 เขตเหอเทียน ตึกสกุลเซียน ลงที่นี่เหรอ แต่คุณปู่ย่างแพะไว้ให้นายทั้งตัวเลยนะ ฉันเองก็ น้ำใจของคุณปู่เธอฉันรับไว้แล้ว แต่เส้นใยกรรมที่ฉันเห็น มันไม่เหมือนครั้งไหน ฉันรู้สึกได้ถึงเส้นใยมากมายที่พันรอบตัวฉันอยู่ เด็กดีกลับบ้านซะนะ รู้แล้วนะ อย่ามาลูบหัวคนอื่นเล่นนะ สายใยมากมายเหรอ เพราะ ผู้มีอำนาจหลายคนรู้ความสามารถของปิงฟาน แล้วพยายามจะดึงเขาไปเป็นพวกหรือเปล่านะ ถ้าพวกนั้นใช้แผนสาวงามมาล่อจะทำยังไงดี เราเองก็มีไม่ใช่น้อยไม่ใช่เหรอ ปิงฟานเขาจะชอบแบบนี้หรือเปล่านะ ไอ้คิดไปถึงไหนแล้วเนี่ย ใครจะไปชอบตาบ้าไร้รสนิยมแบบนั้นกันนะฮะ เหมือนจะไม่มีคนอยู่เลย ชุบ ท่านเทพน้อยในที่สุดท่านก็กลับมา ขอผมก่อนหน่อยเอื้อ <laughs> คุณอยู่คนเดียวเหรอแล้วคนอื่นล่ะ ออกไปข้างนอกหมดเลยท่านเทพน้อยข่าวที่ท่านสู้กับบรรพบุรุษตระกูลเจ้าดังมาก ไม่ว่าใครก็อยากได้ตัวท่านไม่คิดเลยว่าท่านจะกลับมา <laughs> ตาทิพย์ผลกรรม ทุกคนกำลังตาหาผมเหรอ สายใยกรรมของปู่เซียนมีมากขึ้นกว่าเดิม10 เท่า เป็นเพราะเรา ถ้ายังโยงใยแบบนี้ต่อไปอาจมีผลทำให้ตายได้ ซึ่งก็จะกลายเป็นกรรมของเราอีก เอ๊ะ คุณปู่เซียน พวกคุณพอจะมีสถานที่ที่ไม่มีใครตามหาผมพบไหมครับ จะว่ามีมันก็มีอยู่ แต่เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ท่านอย่าเรียกลมเรียกฝนก็ทำได้ จะหนีไปจริงๆเหรอครับ นี่มันเป็นโอกาสที่ทุกคน เฝ้าใฝ่ฝันหา ผมไม่ต้องการโอกาสแบบนี้ ผมไม่ต้องการชื่อเสียง ผมแค่อยากจะจบกรรมของผม ถ้างั้นผมจะพาท่านไปบ้านบรรพบุรุษ ยิ่งตอนนี้ กรรมของเราเหมือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วด้วย บ้านบรรพบุรุษตระกูลเซีย นี่เป็นบ้านปู่ของปู่ผมสร้างขึ้นมาถึงตอนนี้ก็หลายร้อยปีแล้วนั่นแหละ อยู่ที่นี่ อยู่ในเขตห่างไกลน้อยมากที่เราจะมาที่นี่สักครั้งหนึ่ง รู้สึกแปลกๆมาตลอด ในบ้านหลังนี้มีพลังงานบางอย่างที่ยิ่งกว่าบรรพบุรุษสกุลเจ้า ในนั้นมีใครอีกหรือเปล่าครับ มีแค่ตาเท่าฉินเป็นคนงานที่ทุ่มเทกับการกวาดพื้นที่นี่นะเขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว กว้างขวางทีเดียว ท่านเทพน้อยไหนๆผมก็ช่วยท่านแล้วท่านช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ ผมทำธุรกิจตั้งแต่ยังหนุ่มๆทุ่มเททำงานจนไม่สนใจอย่างอื่นแล้วถึงได้มารู้ว่าโลกนี้มีพลังพิเศษ แต่สกุลเซียของผมไม่มีผู้มีวิชาเลย ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปสักวันหนึ่งทุกอย่างจะต้องถูกกลืนกินแน่ครับ ผมไม่อยากให้ธุรกิจที่ผมสร้างมาเองกับมือต้องตกไปอยู่ในมือของคนอื่น ท่านเทพน้อย ช่วยให้สกุลเซียมีผู้วิเศษมีผู้วิชาสักคนเถอะนะครับ เอ๊ะ รู้ไหมว่าสิ่งต้องแลกกับการเป็นผู้มีวิชาคืออะไร สิ่งที่ต้องแลก สกุล ความแค้นของสกุลเจ้าและสกุลหลี่เกิดขึ้นเพราะพลังพิเศษ เมื่อเข้าสู่โลกนี้แล้ว หากเกิดสงครามขึ้นมาสิ่งที่ต้องสูญเสียไปไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่คือชีวิต คุณอยากให้คนรุ่นหลังของคุณอยู่ในโลกแบบนั้นจริงๆเหรอครับ ผม คิดให้ดีและมาให้ คำตอบผม คนที่มีพลังสูงกว่าทวดสกุลเจ้า คือตาเฒ่าชินเหรอ ทำไมเขาถึงมาหลบอยู่ที่นี่ล่ะ ถ้าจำเป็นเราคงต้อง ช่วยสกุลเซียจัดการความเสี่ยงที่ซ่อนไว้อยู่ซะแล้ว ต่อกันตอนที่ 46 นะครับ กิงกิงตาบ้า เสียงผู้หญิง อีกึก อุ๊ย หนุ่มหล่อเข้ามาหาพี่สาวเหรอจ๊ะ เราหนุ่มแบบนี้มานานแล้ววันนี้พวกเราสามคนเป็นของนายอยากทำอะไรก็ทำได้เลย มาสิจ๊ะเข้ามาเลย ทำอะไรก็ได้จริงๆเหรอ ใช่แล้วอยากทำอะไรได้หมดเลย ทุกอย่างที่อยากทำรวมถึงเรื่องอย่างว่าด้วย มาสิจ๊ะ งั้นผมจะทำแล้วนะ ในเมื่อทำอะไรก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้มาทดสอบผมหรอกมันต่ำเกินไป <laughs> ฉันคงประเมินเธอต่ำเกินไปสินะ ไม่ใช่ประเมินต่ำแต่วิชาภาพลวงตา หลังจากผมอายุ7 ขวบอาจารย์ก็เลิกใช้วิธีนี้แล้ว เห็นบ่อยเข้าผมก็ชิน <laughs> อายุยังน้อย ก็เก่งขนาดนี้ฉันขอรู้ชื่ออาจารย์เธอได้ไหม อาจารย์ไม่ให้บอก ถ้าไม่เชื่อฟังอาจารย์จะตัดแขนขาให้งอกใหม่แล้วออกมาเหมือนของเด็ก แต่ผมสงสัยในตัวคุณ เหมือนคุณจะมีพลังมากกว่าเซียนเทียนซะอีกแต่ทำไมถึงมาหลบอยู่ที่นี่ สกุลเซียมีบุญคุณกับผม ถ้าคุณต้องการจะทำชั่ว ผมก็จำเป็นต้องหยุดยั้ง ฉันเป็นแค่คนงานขั้นต่ำของสกุลเสียเหมือนกับเธอที่ต้องการหลบหลีจากโลกภายนอก คุณรู้สาเหตุที่ผมมาด้วยเหรอ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องที่ตาแก่เสียอยากได้ผู้มีวิชาในตระกูลฉันก็รู้ ถ้าหากว่าเธอยอมตกลงช่วยฉันก็จะต้องหยุดยั้งเธอเหมือนกัน สิ่งที่สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตแบบนี้ ผมให้เขาเลือกเอง มันเกี่ยวกับความเป็นความตายของตระกูล ผมตัดสินใจแทนไม่ได้ ส่วนจะตกลงหรือไม่นั้น มันก็ต้องแล้วแต่เขาจะเลือก พูดแบบนี้ หมายความว่าเธอจะส่งต่อวิชาให้ตระกูลเสียสินนะ ชิง พ่อหนุ่ม ในเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่อง วันนี้เธอคงออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้ว แน่ใจเหรอ แน่ใจสิ ชิงฟุบเอ๊ะ ผมออกมาแล้ว ผมก็เข้ามาแล้วด้วย แล้วก็ออก ลุงคงดีแต่ปากสินะ <laughs> เฮ้ยไอเด็กนี่ พลังเหนือกว่าเราอีกแต่กูเสียไปขุดคนประเภทแบบนี้มาจากไหนล่ะเนี่ย จะทำอะไรอีกไหมครับ ถ้าไม่ ผมจะไปนอนแล้ว ฉันขอร้องล่ะ อย่าส่งต่อวิชาให้ตระกูลเสียเลย ฉันปกป้องตระกูลเสียมาเกือบ170 ปี ไม่อยากเห็นตระกูลเสียต้องจบสิ้นลง จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม
กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ